การศึกษายังไม่ค่อยแพร่หลาย โรงเรียนส่วนใหญ่ก็ยังเป็นโรงเรียนวัด ซึ่งในยุคสมัยนั้น แม้แต่อินเทอร์เน็ตก็ยังเข้าไม่ถึง และแพร่หลายเหมือนยุคสมัยนี้ทำให้เด็กบ้านนอกสมัยนั้น แทบจะไม่รู้จักร้านเกม หรืออินเทอร์เน็ตเลยด้วยซ้ำ เมื่อตกเย็นหรือหลังเลิกเรียนทำให้เด็กสมัยนั้นก็จะจับกลุ่มกันเล่นฟุตบอล เล่นวิ่งไล่จับ หรือแม้แต่เล่นซ่อนแอบ ซุกซนตามประสาเด็กบ้านนอกของยุคสมัยนั้น ซึ่งอาณาเขตหรือบริเวณที่ซ่อนนั้นก็ไม่พ้นโรงเรียนและวัด โดยความที่เป็นโรงเรียนวัดจึงทำให้เด็กๆ ไม่ได้หวาดกลัวต่อสิ่งที่มองไม่เห็นแต่อย่างใด และเย็นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน ซึ่งตรงกับเย็นของวันศุกร์ ข้ายังไม่อยากกลับบ้านเลยวะ ข้าว่าเรามาเล่นซ่อนแอบกันสักตาสองตาไหม ก่อนที่จะมืด เมื่อเล่นฟุตบอลกันเสร็จ ก็ได้มีแดง นักเรียนชั้นม.1 ด้วยความที่ยังไม่อยากกลับบ้าน จึงได้ชวนเพื่อนร่วมชั้น เล่นซ่อนแอบกันต่อ นัดและเพื่อนๆอีก3คนด้วยความที่ยังสนุกอยู่ และยังไม่อยากกลับบ้าน จึงได้ตอบตกลงกับแดงไป หลังจากที่โอน้อยออกกันเสร็จ ก็ได้มีแดง นัด และเพื่อนๆอีก2คนที่เป็นฝ่ายซ่อน เมื่อเพื่อนที่เป็นคนหาได้หันหลังและนับถอยหลัง ทุกคนต่างก็วิ่งแยกกันไปคนละทิศละทาง เพื่อไปหาที่ซ่อนที่คิดว่าเพื่อนจะหาไม่เจอ แดงก็ได้วิ่งตรงเข้าไปที่บริเวณกำแพงสุสาน ซึ่งคั่นกลางอยู่ระหว่างโรงเรียนและวัด แต่แดงก็ได้หันกลับไปเห็นนัดผู้ที่เป็นเพื่อนสนิทวิ่งตามมาด้วย หลังจากที่ปีนกำแพงข้ามมาได้ยังบริเวณวัด แดงก็รีบวิ่งตรงไปที่เมรุเผาศพ ด้วยความที่ทั้งสองได้โตมากับโรงเรียนวัด จึงทำให้ทั้งสองคนไม่ได้หวาดกลัวต่อสิ่งที่มองไม่เห็นแต่อย่างใด แดงได้เปิดประตูเมรุเผาศพและมุดเข้าไปแอบข้างใน
ข้าซ่อนด้วยคน ที่ของเอ็งมันไม่มีใครหาเจอจริงๆว่ะไอ้แดง
เอารีบเข้ามาข้าจะปิดประตู ความรู้สึกแรกที่นั่งอยู่ในนั้นและสัมผัสได้ ยังอุ่นๆอยู่เลย เหมือนวันนี้เพิ่งมีการเผาศพไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้ว เมื่อนั่งกันไปได้สักพัก ทั้งสองก็รู้สึกอึดอัดแปลกๆ เหมือนในนี้ไม่ได้มีพวกเขาอยู่กันแค่สองคน อยู่ๆแดงก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมาจากทางด้านหลัง เมื่อแดงได้หันกลับไปมอง ก็ได้เห็นนัดกำลังใช้มือคุ้ยเขี่ยขี้เถ้าเหมือนกำลังหาอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นเอง แดงก็ได้เห็นนัดหยิบลูกกลมๆเงาๆขึ้นมาลูกหนึ่ง นัดได้เพ่งมองของสิ่งนั้นอยู่พักหนึ่งด้วยความที่เห็นว่าเป็นของแปลก จึงหยิบใส่กระเป๋าไป เวลาผ่านไปพักใหญ่ ทั้งสองที่นั่งอยู่ในนั้น ก็รู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก เหมือนมีคนกำลังนั่งเบียดพวกเขาอยู่ ทั้งสองคนรู้สึกได้ว่า เหมือนมีใครกำลังนั่งอยู่กับพวกเขาตลอดเวลา ทั้งสองคนได้รู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความที่กลัวว่าเพื่อนจะหาเจอ จึงทนนั่งอยู่กันต่อ และในเวลานั้นเองก็ได้มีเสียง เป็นเสียงแหบแห้ง เหมือนมีคนกำลังกระซิบอะไรบางอย่างมาจากทางด้านหลัง เมื่อได้ยินดังนั้น ทั้งสองคนก็รีบเปิดประตูเมรุและวิ่งออกมาด้วยความตกใจ เนื้อตัวทั้งสองคนเลอะเถ้าถ่านมอมแมมเต็มไปหมด เมื่อวิ่งออกมาได้ก็พบว่าเพื่อนๆที่เล่นด้วยได้กลับบ้านกันหมดแล้ว สงสัยจะหาพวกเขาทั้งสองคนไม่เจอ จึงแยกย้ายกันกลับบ้าน เมื่อแดงได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ วันนั้นก็พบว่านัดได้ตามมานอนที่บ้านแดงด้วย ด้วยความที่เป็นเพื่อนสนิทจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่บ้านของแดงจะมีนัดมานอนด้วย ซึ่งปกตินัดก็มักจะมานอนค้างที่บ้านแดงอยู่เป็นประจำ แต่เรื่องที่แปลกไปเมื่อตกดึกของคืนนั้น แดงก็ได้รู้สึกว่านัดไม่ได้นอนเลยทั้งคืน แต่กลับนั่งกอดเข่ามองเขาอยู่ทั้งคืน จนเวลาผ่านไปถึงเช้า แม่ของนัดก็ได้มารับนัดกลับไปเหมือนปกติ เวลาผ่านไป2 วันเสาร์อาทิตย์ แดงก็ไม่ได้เจอกับนัดอีกเลย จนมาถึงวันเปิดเรียน หลังจากที่แม่ของนัดมาส่งที่โรงเรียน นัดก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เงียบๆเดินตาลอยๆ ไม่พูดไม่จากับใคร ซึ่งปกตินัดจะเป็นคนที่เฮฮาที่สุดในห้อง และพฤติกรรมที่แปลกไปอีกอย่างหนึ่งของนัด เมื่อเห็นพริกก็จะเด็ดกินสดๆ ทั้งที่นัดเป็นคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดเลย ตอนนี้นัดเปลี่ยนไปและมีพฤติกรรมแปลกๆอย่างเห็นได้ชัด ไม่คบหาสมาคมกับเพื่อน เอาแต่เดินเงียบๆตาลอยๆอยู่คนเดียว เวลาผ่านไปหลายวันก็มักจะมีคนเห็นนัดซึ่งทำพฤติกรรมแปลกๆ บางก็เห็นนัดในเวลา 3-4 ทุ่มมาไล่ลำและเต้นแรงเต้นกาบริเวณเมรุเผาศพ บางก็เจอนัดในเวลาดึกๆกำลังมีคนแก่จูงมือเดินรอบบริเวณเมรุเผาศพ หลังจากวันนั้นก็ได้มีคนเห็นนัดทำพฤติกรรมแปลกๆแบบนั้นเรื่อยมา จนมีอยู่วันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่นัดไม่ได้มาโรงเรียน และตกเย็นวันนั้นเองก็ได้มีแม่ของนัดซึ่งร้องห่มร้องไห้มาที่บ้านแดงก่อนที่จะถามหานัดว่าได้มานอนที่บ้านแดงบ้างไหม แม่ของนัดได้บอกกับแดงว่านัดได้หายออกไปจากบ้านวันหนึ่งแล้วและได้ฆ่าแมวที่เลี้ยงไว้ตายยกบ้านโดยที่จับแมวแขวนคอกับราวตากผ้าอย่างโหดเหี้ยม จนเวลาผ่านไปอีกหนึ่งวันซึ่งเป็นวันที่นัดไม่ได้มาโรงเรียน และตกเย็นวันนั้นเองแดงที่กำลังเล่นฟุตบอลอยู่กับเพื่อนๆก็ได้เห็นนัดเดินออกมาจากเมรุเผาศพ เมื่อเห็นดังนั้นแดงจึงรีบวิ่งไปหานัดด้วยความดีใจ เฮ้ยไอ้นัดนี่แม่มึงตามหามึงอยู่ทำไมมึงไม่กลับบ้าน
บ้านกูไม่ได้อยู่ที่นั่น บ้านกูอยู่ที่นี่
นัดได้ตวาดแดงด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปก่อนที่จะเดินไปนอนที่เมรุ แดงที่ได้เห็นดังนั้นและไม่รู้จะช่วยเพื่อนอย่างไร จึงตัดสินใจกลับไปเล่าเรื่องทั้งหมดให้ตาฟังหลังจากที่ตาได้ยินดังนั้นแดงก็โดนตาด่าไปชุดใหญ่ และตาก็ได้ชวนแดงไปที่บ้านนัดทันที เมื่อมาถึงก็ได้เห็นนัดกำลังนอนตาลอยและอยู่ในอาการที่น่าเป็นห่วง ตาของแดงที่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วและเห็นนัดอยู่ในอาการที่น่าเป็นห่วงเมื่อเห็นท่าไม่ดีตาของแดงจึงได้หันไปปรึกษากับแม่ของนัดว่าจะไปตามหลวงตาที่วัด
ไม่ต้องไปตามแล้ว เดี๋ยวข้าก็กินมันหมดแล้ว
ทุกคนได้ตกใจเป็นอย่างมากเพราะเสียงนั่นไม่ใช่เสียงของนัดที่ทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ตาของแดงที่ได้ยินดังนั้นจึงรีบชวนแม่ของนัดไปที่วัดทันทีโดยที่ให้แดงเฝ้าดูอาการนัดอยู่ที่นี่พร้อมกับกำชับว่าห้ามให้นัดออกไปไหนจนกว่าพวกเขาทั้งสองคนจะกลับมาพร้อมกับหลวงตา เมื่อทั้งสองได้ออกไปตามหลวงตาที่วัด แดงที่อยู่คนเดียวก็รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมา เพราะนั่นไม่ใช่นัดเพื่อนสนิทที่เขารู้จัก แดงได้ออกมารอทุกคนที่หน้าห้อง และก็ได้มีเสียงปิดประตูที่ดังสนั่นบ้าน เมื่อทั้งสองได้กลับมาถึงพร้อมกับหลวงตา ก็ได้พบว่าประตูห้องของนัดได้ปิดและล็อกมาจากทางด้านในห้อง ในขณะที่แม่ของนัดกำลังไขประตูห้องด้วยกุญแจสำรอง จู่ๆก็ได้มีเสียงหลวงตาพูดขึ้นมาว่า ไม่ทันแล้วโยม เขาเอาไปแล้ว เมื่อแม่ของนัดได้ไขประตูและเปิดห้องเข้าไปได้ แม่ของนัดก็ถึงกับเข่าอ่อนเป็นลมล้มพับไปในทันที เมื่อเห็นนัดที่นอนตาเหลือก ปากฉีกไปถึงหน้าอกราวกับมีคนมาฉีกปากนัดอย่างโหดเหี้ยม แม้นัดจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ในมือก็ยังคงกำบางอย่างไว้แน่น เมื่อหลวงตาได้เดินไปแกะมือนัดก็พบว่าเป็นตะกรุดเก่าๆที่มีสภาพไม่สมบูรณ์ ไปได้ตะกรุดชิ้นนี้กันมาจากไหน หลวงตาได้ถามขึ้น และเมื่อแดงได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับหลวงตาฟัง ก็ได้รู้ความจริงจากหลวงตาว่า นั่นเป็นตะกรุดสายดำของคนเล่นของในหมู่บ้าน เป็นคนที่มีจิตใจโหดเหี้ยม ชอบกินพริกสดๆ และออกมาร่ายรำตอนดึกๆ และเกลียดแมวเป็นอย่างมาก เมื่อเจอแมวก็จะฆ่าทิ้งหมด ไม่เว้นแม้แต่แมววัด เมื่อร่างกายได้แก่ลง และทำผิดข้อห้ามของคนเล่นของ ด้วยความที่เป็นของสายดำจึงไม่อาจที่จะควบคุมไว้ได้ เหมือนตอนที่ยังหนุ่ม ของที่ไม่อาจจะควบคุมไว้ได้ จึงกลับมาทำลายและพรากชีวิตเจ้าของ เมื่อชาวบ้านได้เข้าไปพบศพ สภาพศพก็มีสภาพเดียวกับนัด นอนตาเหลือกและปากฉีกมาถึงคาง ซึ่งศพของเขาก็ได้เผาไปเมื่อไม่กี่วันนี้เอง และก็น่าจะตรงกับวันที่แดงกับนัดนั้นเข้าไปเล่นซ่อนแอบกันที่เมรุ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นทำให้แดงได้เสียใจและรู้สึกผิดเป็นอย่างมาก ที่เสียเพื่อนรักไปในเหตุการณ์ที่เขาเองก็ไม่คาดคิด